สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพระบ้านขายถูกนะคะ อันนี้นะคะเป็น อี พี ที่สองนะคะพี่นะ วันนี้นะคะมานำเสนอนะคะ พระบ้านดูง่ายนะคะพี่ ราคาถูกนะคะพี่ เน้นคุณภาพนะคะพี่ พระเป็นพระบ้านเดิมๆเลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ องค์แรกนะคะพี่ องค์นี้นะ องค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อชินนะคะยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ นี่นะคะ องค์หลวงพ่อสวยนะคะพี่ มียันข้างหลังนะคะ พระแท้นะคะพี่สวยนะคะดูง่ายนะ องค์นี้นะคะขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่เป็นสมเด็จหลวงปู่บุญนะคะ วัดดอนสะเหลานะคะพี่นะ ผ่านการใช้งานบ้างนะคะพี่องค์นี้นะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นพระบ้านนะคะเดิมๆเลยนะคะองค์นี้นะ สวยนะคะเป็นพระแท้ดูง่ายนะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่สามร้อยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่หลวงพ่ออิฐนะวัดจุฬานะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ กล่องเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะองค์ท้าวเวสสุวรรณด้านในนะคะ สวยเลยนะคะองค์นี้สวยเลยนะ ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะคะพี่ขอที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย พร้อมกล่องนะคะ นี่นะคะพร้อมกล่องแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปนะคะ องค์ต่อไปนะคะเป็นพระกิ่งพปรนะคะสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ กล่องเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยนะคะพี่สวยเลยนะ เป็นพระกิ่งนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้ขอ สี่ร้อยห้าสิบ พร้อมกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยนะคะ องค์ต่อไปนะคะ องค์นี้นะ องค์นี้นะคะเป็นพระกิ่งธรรมธร
วัดส้มเสี้ยวนะคะ
ปีสามห้านะคะ กล่องเป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะ องค์พระด้านในนะคะ สวยนะคะพี่เป็นพระเก่าเดิมๆเลยนะ เป็นพระบ้านนะคะ พี่เป็นพระบ้านนะ มีกิ่งข้างในนะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่สามร้อยห้าสิบพร้อมกล่องนะคะ องค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบพร้อมกล่องนะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญรอห้าเนื้อเงินนะคะ หลวงพ่อแพรนะ กล่องสวยนะคะ พี่กล่องสวยเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญด้านในกันนะคะ นี่นะคะเหรียญด้านในนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยนะคะ องค์นี้สวยนะ องค์นี้นะคะขอที่
ห้าร้อยพร้อมกล่องนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ องค์นี้นะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อจวนนะคะ วัดหนองสุ่มนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ สภาพสวยเดิมๆเลยนะคะพี่เป็นพระบ้านนะ องค์นี้นะคะขอที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ นะ ถ้าพี่ๆนะคะสนใจองค์ไหนนะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อผางนะคะ พี่หลวงพ่อผางนะ สวยนะคะเป็นพระบ้านนะคะ พี่พระบ้านเดิมๆเลยนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ เดิมๆเลยนะคะ พี่เดิมๆเลยนะ เก่านะคะ เดิมๆเก่าเลยเป็นพระบ้านนะพี่นะ
องค์นี้นะคะขอที่สามร้อยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยนะคะ องค์ต่อไปนะคะเป็นพระผงนะคะ หลวงปู่จันทร์นะคะ ปีสองสี่เก้าเก้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะ องค์นี้นะคะเก่านะคะพี่เก่านะคะ เดิมๆเลยนะ องค์นี้นะคะขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ สองร้อยห้าสิบนะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ วัดตะโก ปีสองห้าห้าเก้านะ เหรียญสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ เหรียญสวยนะคะ เหรียญนี้ องค์นี้นะคะขอที่
สองร้อยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อจรัญนะคะพี่วัดอัมพวันนะคะ นี่นะ พร้อมห้อยเลยนะคะพี่พร้อมห้อยเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญใกล้ๆกันเลยนะคะ สวยนะคะสวยนะ วัดอัมพวันนะคะจังหวัดสิงห์บุรีนะคะองค์นี้ สวยนะคะพระเดิมๆเลยนะคะพี่เป็นพระบ้านนะ องค์นี้นะคะขอที่
ห้าร้อยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อเมฆพัดนะคะ สวยนะคะพี่สวยนะ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญใกล้ๆกันเลยนะคะ สวยเลยนะ องค์นี้นะคะขอที่
สี่ร้อยนะ
อันนี้นะคะเป็นเม็ดเงินนะคะพี่เม็ดเงินนะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ เม็ดเงินอันนี้นะสวยนะคะ อันนี้ขอที่แปดร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นนางพญานะคะหลวงพ่อแพรเนื้อดินเคลือบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะ สวยนะคะพี่ นี่สวยเลย หลวงพ่อแพรนะคะ พระสวยนะคะแท้นะคะ พี่พระสวยแท้นะ องค์นี้นะคะขอที่สามร้อยนะคะ องค์สุดท้ายนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ เหรียญหลวงพ่อปานนะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อปาน พระแท้ดูง่ายนะคะ หลวงพ่อปานองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด นะคะ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ พระชุดนี้นะคะพี่ขายแค่วันนี้นะคะ ขายเป็นวันต่อวันนะคะ แต่ละชุดนะคะ ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆที่รับชมนะคะ คลิปพระแท้นะคะ ดูง่ายสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจพระองค์ไหนนะคะ เบอร์ติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สาม นะคะ สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพระบ้านขายถูกด้วยนะคะ จะได้นำพระสวยๆนะคะ เป็นพระบ้านแท้ๆนะคะ มาฝากพี่ๆกันอีกนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนต้องการพระแบบไหนนะคะ หรือพระชนิดไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจัดให้นะคะ คลิปนะคะ ลงทุกสี่โมงเย็นนะคะพี่ช่องของเรานะคะ เน้นพระแท้ดูง่ายและราคาถูกนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ